อ่ะ ต่อไป ใบนี้ครับ ชอบมากนะครับ Noble and cooley นะครับ Solid Shell Classic Maple สิบสี่คูณเจ็ด นะครับ ก็กว่าที่จะได้ใบนี้มาก็ยากแสนเข็ญนะครับ ก็คือว่าด้วยราคาที่มันสูงนะครับ แล้วก็ด้วยงานที่เราทำอยู่ก็ไม่ค่อยจะ balance กับราคามันเท่าไหร่ แต่นี้ไปเจอมือสอง ซึ่งไม่ได้ซื้อด้วย แต่ว่าเป็นการแลกแลก snare กันนะครับ ก็เราที่มาที่ไปก่อน รู้จักใบนี้ได้ไงก็คือว่าผมมารู้จักร้าน Drumtec Center รู้จักจากร้าน Drumtec Center นะครับ ก็คือรู้จัก Noble cooley ฟังเสียง แล้วก็เห็นหน้าตาจากร้านนี้แล้วก็ ก็ไม่ก็เฉยๆนะ เพราะว่าด้วยราคาที่มันแรง ตอนนั้นมัน ตอนที่เขาเอามาขายหน้าร้านปกตินะครับ ไม่ได้ pre-order ตอนนั้นก็สามหมื่นเก้า ก่อนหน้านั้นผมไม่ทันนะว่าราคามันเท่าไหร่ แต่ว่าผมมาทันตอนราคาสามหมื่นเก้า ซึ่งโอเค มันก็เสียงดีแต่ผมผมมันเกิน limit ผมไปหน่อย ผมก็เลยไม่ได้มอง เพราะว่าผมไม่มีตังค์ขนาดนั้นนะครับสามหมื่นเก้า โอกาสดีที่ช่วงโควิดนะครับ ช่วงโควิด ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะ ตอนนั้นผมมี ดี ดับเบิลยู Collector อยู่ใบหนึ่ง สิบสี่คูณหก ใหม่ๆเลยนะครับ ผมก็ได้มาในราคาโควิดเหมือนกัน ก็เอามาใช้อยู่ช่วงหนึ่งยังใหม่ๆอยู่เลย แล้วมีคนลงลงในสมาคมสมาคมมือกลองนะครับ ก็ลงขายแหละ แล้วก็มันก็ราคาก็ยังแรงอยู่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น กลางๆ แล้วก็มันมีประโยคเพิ่มเติมว่าหรือแลก อ้าว เฮ้ยรับแลกด้วยเหรอ อะไรอย่างงี้ ผมก็ผมก็อยากอยากลองอยู่แล้ว ผมไม่เคยใช้ snare แพงขนาดนี้นะครับ ก็เลยผมก็เลยทักไปเพื่อเอาเอาไอ้ ดี ดับเบิลยู Collector ผมนี่แหละ ไปเสนอแลกเขานะครับ เสนอแลกเอ่อเอ่อสนใจแลกไหมครับ อ่า เจ้าของคนนั้นเขาก็เห็นสภาพ snare ผมมันใหม่ๆอยู่นะครับ ก็สนใจแลก แต่ก็ให้ผมเพิ่มตังค์ เพิ่มตังค์ประมาณสองสามพัน ผมก็โอเคครับ เพราะว่าผมอยากลองอยู่แล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจแลก แล้วก็เพิ่มตังค์นะครับ ก็ก็เลยได้ใบนี้มาครับ ก็ไม่ผิดหวังครับ ได้มาก็เสียงเป็นอย่างที่อย่างที่คิดไว้แล้วก็อย่างที่ได้ดูดูคลิปดูอะไรนะครับ เสียงมันดีจริงๆนะครับ ก็คือไม่ผิดหวังที่เอา ดี ดับเบิลยู Collector สภาพเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปแลกกับใบนี้ที่เป็นมือสอง ใบนี้ก็สภาพประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มันก็ มีความ ถลอกปอกเปิกตามการใช้งานแต่ผมก็ เอามาทำความสะอาดอะไรเงี้ย แต่ได้เสียงที่ดีที่เราอยากจะได้เนี่ย ผมว่ามันคุ้มนะครับก็เลยเป็น ใบที่ ชอบที่สุดแล้วก็ แบรนด์นี้ก็ เริ่มเริ่มจะชอบแล้วนะครับถ้ามีโอกาสก็คงจะหา มาไว้อีกนะครับถ้าถ้าจังหวะแล้วก็เงิน พร้อมพอดีนะครับแล้วก็ ผม ผมเพิ่งไปรู้ตรงนี้มาโอ้อันนี้ นะครับ มันจะมี ปี ปี ปีผลิตของแต่ละใบแล้วก็ใบที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่ง ใบยี่ห้ออื่นก็มีนะแต่ว่า ถ้าเป็น Noble and cooley จะพิเศษยังไงก็คือว่ามันเป็นกลองที่เก่าแก่นะผลิต ผลิตมานานแล้วก็เป็นร้อยกว่าปีเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้เลขพวกนี้มันก็เลย ดู ขลังนะครับก็คือของผมจะเป็น ศูนย์เก้าแล้วก็ สี่ สองพัน สองสี่ เจ็ดสามอะไรทุกอย่างนี้ครับก็คือว่า ศูนย์เก้าเนี่ยศูนย์เก้าตัวหน้าเนี่ย ก็คือเอามากลับกันเป็นเก้าศูนย์ก็คือใบเนี้ยผลิตในปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์แล้วก็ ไอ้สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามข้างหลังเนี่ยก็คือจำ ใบที่นะครับจำนวนใบที่เป็นใบที่ สองพัน กว่านะครับของปีนั้น ซึ่งโอ้โห ก็จะรู้ได้เลยว่าใบนี้ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ก็ หลายปีนะครับใบนี้หลายปี นะครับ